สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มากับสายฝนเช่นเคยนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งนะคะ ราคายางพาราเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ก็มีข้อมูลดีๆสำหรับราคายางพารามานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 8 กันยายน 2566 นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 46 บาท 30 สตางค์นั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดวันนี้นะคะ มาต่อกันที่ประกาศราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ 8 กันยายน 2566 ยางแผ่นนะคะก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางอยู่ที่ 48 บาท 51 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคากลางจะอยู่ที่ 50 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และก็ยางก้อนถ้วย DRC 100% นะคะ ราคากลางจะอยู่ที่ 42 บาท 29 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประกาศราคากลางยางแต่ละชนิดนะคะสำหรับวันนี้ก็คือวันที่ 8 กันยายน 2566 นั่นเองนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่นก็เช่นเคยค่ะ ปรับลดลงไม่ใช่ปรับลดลงนะคะ จะต่ำกว่าราคากลางอยู่แล้วนะคะสำหรับราคาท้องถิ่นที่มีการขายกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร สวนยางพาราทุกท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสวนยาง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็แจ้งข่าวยางพาราเช่นเคย ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านให้การสนับสนุน และก็เข้ามาฟังคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ